โอเคฮัลโหลสวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ที่เกม LINE Rangers เหมือนเดิมกันอีกเช่นเคยเลยดีกว่านะครับผมนะหลังจากคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับผมเราได้ทำการแบบว่าเปิดในส่วนของตู้กาชาโคลาโบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับแบบว่าเปิด2อันนี้เลยนะครับผมได้ตัวอะไรมาได้ตัวไหนมาบ้างนะครับผมก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับผมใครที่ยังไม่ได้ดูเนาะ ส่วนในคลิปนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดกาชาโคลาโบต่อเลยดีกว่านะครับผมทั้งหมดน่าจะแบบว่า3 4 5 6นะครับผมเปิดทั้ง4 ID นะครับผมไปเดี๋ยวเราลุย ID 3 ก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะว่า2 ID แรกเราเปิดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไปลุยครับผม เดี๋ยวเราจะเปิดด้วยตัวกาชาหมดเลยแล้วกันนะเราไม่รอแล้ว <laughs> เราไม่รอตู้ rate เพิ่ม rate เพิ่มโอกาสแล้วนะครับผมโอ้โหตัวเกลือมาเลยอันแรก <laughs> ใครที่ยังแบบว่า ดวงไม่ดีอะอะไรเงี้ยนะครับผมดวงยังไม่มาอะไรเงี้ยก็รอเปิดตู้เพิ่มโอกาสได้นะครับผมก็จะมาช่วง4 ทุ่มของ วันสุดท้ายของเดือนนี้นะครับผมก็ รอเปิดได้เลยนะครับผม ผมก็จะรอ เปิดเป็นกาชาเกียร์แล้วกันบาง ID ผมก็อาจจะเปิดหรือตัวโคลาโบเนี่ยบาง ID ผมก็อาจจะเปิดด้วย ruby ก็ได้นะครับผมแต่ว่า ID หลักๆแบบว่าประมาณแบบสัก ID หลัก ID 2 3ประมาณนี้ผมอาจจะไม่เปิดก็ได้นะด้วยแบบว่า ruby นะครับผมอาจจะเก็บไว้เปิดหากาชาเกียร์นะครับผมเปิดหาเกียร์โหดๆอะไรแบบนี้นะครับผม รอบเนี้ยถามว่าเกียร์มันโหดไหมผมว่ามันก็น่าจะแบบว่าพอใช้ได้นั่นแหละนะครับผมไม่ได้โหดมากอะไรขนาดนั้นนะผมคิดว่า นะครับผมมันก็ นั่นแหละนะ <laughs> ไม่รู้จะพูดคำไหนดีนะครับผม โอเคส่วนตัวของ Ranger ผมก็ คิดเหมือนกันเลยครับผมว่า มันก็ไม่ได้แบบว่าโหดอะไรมากมายจนถึงแบบว่าต้องหาให้ได้นะครับผมคิดว่าแบบนี้นะ ใครแบบว่า ยังแบบว่าต้องการ Ranger ตัวแบบเก่งๆเจ๋งๆมากกว่านี้ครับผมคิดว่ารอบนี้อาจจะผ่านไปเลยก็ได้เหมือนกันนะเก็บ ruby เก็บตัวเก็บอะไรให้ยาวๆไปเลยก็ได้นะครับผมคิดว่าก็น่าจะดีอยู่เหมือนกันนะครับผมหรือใครแบบว่าไม่เป็นไรไม่โหดไม่เป็นไรเราเก็บแบบสะสมอะไรเงี้ยเพื่อความสวยงามความเท่ก็ได้เหมือนกันนะผมก็จะคิดแบบนั้นเหมือนกันด้วยสำหรับตัวของศักยมุนีผมก็จะอาจจะหาด้วยนะครับผมเพราะว่าผมก็อยากได้นั่นแหละ <laughs> คือผมชอบนะผมชอบการออกแบบของตัวของชากะนะครับผม ค่อนข้างที่จะแบบว่าเท่เลยมาหน่อยรอบนี้ตัวของศักยมุนีมาหน่อยได้ไหม5ใบสุดท้ายแล้ว จัดมาหน่อยสำหรับ ID ที่3ขอร้อง มาเถอะวงการเกมโอ้โหเรียบร้อยให้ใบแดงมาเลยนะครับผม เอ้ไม่ใช่ใบแดงนี่ใบเหลือง แม่มองเป็นยังไงเป็นใบแดงเนี่ย จะเปิดดีหรือไม่เนี่ยหมั่นไส้ <laughs> ไม่เราจะเปิดกาชาเกียร์สักหน่อยแล้วกันหย่อนสักนิดนึงนะครับผมสำหรับ ID ที่3นะครับผม มาลุยดีกว่า หวังว่าจะออกสักชิ้นหนึ่งแล้วกัน7ดาวก็ได้หรือไม่ก็6ดาวก็ได้ <laughs> 8 ดาวจะออกยากนะครับผม แต่ว่าถ้าออกมาก็ดีเหมือนกันนะได้เป็น เกียร์ชิ้นไหนชิ้นหนึ่งก็ได้หมดนะครับผมเพราะว่าเราก็ต้องการเกียร์แหละเนาะ เพื่อแบบว่าให้มันแบบว่าทีมให้มันแบบได้พัฒนาขึ้นนะครับผมสักนิดนึงนิดนึงก็ดีนะครับผม โอเคยังเกลืออยู่โอ้โห5 ดาวรัวๆเลยน่าจะไม่มาแล้วใช่ไหมโอ้โหเรียบร้อยแล้วผมคิดว่านั่นแหละ <laughs> เกลือไปนะครับผมสำหรับกาชาเกียร์ของเรารอบนี้โอ้โห มาเปิดต่อที่ ID ที่ 4 เลยดีกว่านะครับผมก็เป็น ID ที่ 4 ที่แบบว่าน่าจะไม่เหลืออะไรหรือเปล่าเนี่ยตัวกาชามีไหมเนี่ย <laughs> เราเปิดไปแบบว่าทุ่มเทมากเลยนะรูบี้ก็ไม่มีด้วยนะครับผมเนี่ย เรารับตั๋วกาชา5ไปแล้วกัน อ่ะ ก็ผมได้แบบว่าทำการแบบว่าเปิดในส่วนของตู้นาฬิกาปลุกไปนั่นแหละ <laughs> นะครับผมมันก็เลยแบบนั่นแหละไม่มีรูบี้เลย ตัวกาชาก็มีแค่นี้นะผม มีแค่นี้แล้วก็เปิดแค่นี้แหละลุ้นเลยลุ้นดูไปเลยดีกว่านะครับผม โอเคไป ลุ้นดูของผมล้อ <coughs> ไม่ใช่นี่ จะลิ้นพันไปไหนเนี่ยขออภัยนะครับผม <laughs> โอเคเพื่อนๆก็ลุ้นดูไปพร้อมๆผมหน่อยละกันนะครับผมนะ อ่ะไปกันต่อครับผมอีกรอบนึงรอบสุดท้าย <laughs> สำหรับ D4 จะได้บ้างไหมเนี่ย <laughs> ตัวของชากะไม่ก็ แจ็คเดอะริปเปอร์ขอมาหน่อยจัดมาให้หน่อยนี้วงการเกม GM เอาปึ๊บอ้าวโอ้โห ได้พระศิวะมาว่ะ ก็ถือว่ามันก็เป็นตัวที่ดีอยู่อีกตัวหนึ่งนะเป็นสายพลังธาตุน้ำนะครับผม แล้วก็มี skill แบบว่าทะลุอมตะด้วย ก็นั่นแหละนะ ก็โอเคนะถือว่าก็ได้นะครับผม นึกว่าจะไม่ได้เฮซะแล้วได้เฮพระศิวะก็โอเคนะครับผม ออกแบบมาก็เท่ดู เท่อยู่ผมคิดว่าออกมาโอเคอยู่ นะฮะโอเคไปเดี๋ยวเราก็ ยังไงดีเปิดหาเกียร์อีกไหมไม่ดีกว่าเราไม่มีรูบี้ลืมไปนี่นะครับผมตัวของ พระศิวะนะครับผม มาเปิดต่อที่ ID ที่ 5 เลยดีกว่านะครับผม ก็ ศิวะออกมาแล้วก็ ขอเป็น น้องศักยมุนีหน่อยได้ไหมไม่ก็ตัวของ พี่แจ็คเดอะริปเปอร์อีกหน่อยได้ไหม มา ID 5 กับ ID 6 เนี่ยต้องการมากเลยพวกตัวโคลโบนะครับผม สำหรับ ID 4 เมื่อกี้ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าตัวเจ๋งๆเนี่ยมันเยอะแล้วนะครับผม <laughs> ทั้งแสงมืดแล้วก็โคลโบเรนเจอร์ด้วยนะครับผมผมว่ามันโอเคมากแล้วนะ ID 4 มีเกียร์ก็ แบบ เกียร์เจ๋งๆอะไรเงี้ยมันก็มีเยอะแล้วนะผมID 4 เนี่ย ก็ พัฒนาไปมากแล้วอ่ะ ผมเคยแบบว่าอัปเดต ID 4ให้ดูกันแล้วเนาะก็จะเป็นช่วงเปิด 3,000 รูบี้นั่นแหละผมก็อัปเดตอะไรนิดหน่อยให้ดูอยู่นะครับผมเพื่อนๆอยากดูการอัปเดตของ ID 4ก็ย้อนกลับไปดูคลิปนั้นก็ได้นะครับผม ก็ไม่ต่างอะไรกันมากสำหรับตอนนี้ด้วยนะ <laughs> โอเค ก็ต่างแค่ได้พระศิวะนั่นแหละ ไม่ดอก แม่ยังไม่ออกยังไม่ออก <laughs> โอเค ลุ้นต่อเรื่อยๆครับผม จะได้บ้างไหม น้องชากะ น้องศักยมุนีจัง เพราะว่า ผมชอบการออกแบบมากนะก็เลยแบบอยากจะได้อะ ถ้าได้แบบว่ามาตั้งโชว์อะไรนิดหน่อยก็คงจะดีนะฮะ <laughs> ปึ๊บ หรือจะเอาเป็นแบบว่าแจ็คเดอะริปเปอร์มาก็ได้นะ หรือไม่ก็เอาเฮอร์คิวลิสก็ได้แล้วแต่เลยขอตัวเน็ตตัวหนึ่งมา ให้เพิ่มอีกสักหน่อยจะได้ไหมให้แบบได้เฮหน่อย มาครับผม ID 5โอ้โห ตัวเกลือมาเลยครับผมไม่เอานะแบบเนี้ยตัวเกลือไป ขอจำๆหน่อยจำๆมาครับผมรอบนี้ยังไง จำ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 โอ้จำเกิน <laughs> จำเกินเหลียงเทิงเหลียงทองอลัมมาเลยอ่ะ โอเคโอเคอ่ะไม่เป็นไร ลุยต่อครับผมยังเหลืออยู่นะครับผมตัวกระชาก ไปกันต่อครับผม พี่แจ็คเดอะริปเปอร์ดองศักยมุนีโอ้โหอ้าวไอตัวนี้คือมันเป็นเดือนของไอ รอบของบาวไก่ทองเนาะผมเปิดยังไม่ได้นะ เป็นพอเดือนของมันเนี่ยทำไมผมเปิดไม่ได้สักทีวะ มันพอผ่านเดือนมาผมเปิดได้เฉยเลยโอ้ <laughs> อะไรเนี่ย <laughs> โอเค ยังเหลืออยู่ตัวกระชากรอบนี้ยังไงโอ้โหเหลือ5ใบแล้ว ตัวนี้ก็ยังเกลืออยู่นะครับผม5ใบสุดท้ายดูดิว่าจะ ยังได้อยู่ไหม <laughs> เฮ้ยมาทีเหอะโอ้โหอย่าให้เกลือคักหลายปะโถเอ๋ย มาหน่อยมาหน่อยเอาหน่อยเว้ย GM เอาหน่อย <laughs> เอาหน่อยเว้ย มาหน่อยศักยมุนีโอ้โห เฮ้ยสภาพ มันน่าเศร้า <laughs> ผมก็เข้าเกมมาก็เป็นตัวอะไรวะจำไม่ได้เหมือนกันนะแต่ว่า มาเปิดกันต่อที่ ID ที่ 6 เลยดีกว่านะครับผม ID สุดท้ายแล้วสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ลุ้นดูไปพร้อมผมเลยดีกว่านะครับผมเพื่อนๆผมจะได้น้องชากะหรือสกายมุนีบ้างหรือเปล่านะครับผมหรือว่าแจ็คเดอะริปเปอร์จะออกบ้างอีกไหม <laughs> จะออกอีกไหม มาหน่อย ขอร้องมาที่เถอะ อะไรเนี่ย ID 6ของเรามีแค่นี้เหรอ อ่ะมีแค่นี้เราก็เปิดแค่นี้แหละจัดไปลุยเลยฮะ ฟืบยังไง มาครับผมหมุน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 ไม่ใช่หมุนสิกระพริบตาพูดผิด <laughs> ขายมาแล้วแล้วกลายเป็นน้องศักยมุนีขอร้องเหอะโอ้โห ศักยมุนีอาบน้ำ <laughs> ไม่ใช่แล้ว โอ้โห มันไม่ได้อ่ะโธ่ ทำไมมันถึงไม่ได้ เออเซ็ง เซ็ง เอาไงดีอะ <laughs> จะเปิดดูบี้ไหมไม่ดีกว่าผมรอเปิด เพิ่มเรทแล้วกันรอเปิดทุกเพิ่มรอแบบว่าเปิดตอนมันเพิ่มโอกาสอีกแล้วกัน ตอนมันแบบว่าเพิ่มโอกาสมาเดี๋ยวผมจะมาเปิดอีกสักรอบนึงแล้วกันนะสำหรับ ID นี้โอเคหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะและที่สำคัญนะเพื่อนๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆของผมก่อนใครสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผมโอ้ย ท้อ <laughs> แต่ก็พอได้อยู่ ได้มาตัวหนึ่งก็ถือว่าดี